ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อตุ๋นจ้าพี่น้องค่ะโอ้ยมากหอนๆหม้อใหญ่เออ
หม้อใหญ่ๆเลยครับ <laughs> โอ้หอนมาหอนต้องอื้อเลยนะ คนลาวแท้อื้อนี่
สวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อตุ๋นเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันจ้า
สวัสดีครับ อื ม มาครับพี่น้องครับ
วันนี้ก็จะมีกากเจียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เจียวเองเลย
เออเจียวเองเลย
แอบไหม้นิดนึง
<laughs> นี่จ้าพี่น้องค่ะ
อะไรจ๊ะ
อันนี้เลย กากเจียวพลอยเอานี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะไปเจียวแมน
อ๋อเจียวใส่ใส่กระเทียมเนาะ
มาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆกันเด้อจ้า
มาครับผมเอาคนนะ เส้นยังครับวันนี้
วันนี้เส้นเหลืองจ้ะ
อืมหื
โอ้โห
ม ปรุงมาแล้วน้องพลอยเนาะ
ปรุงมาแล้วเรียบร้อยจ้ะ
โอเคครับกินได้เลย
เหลือแต่คนกินได้เลย
ปาดแซ่บครับให้ซิมน้ำ อืม สุดยอดปรุงได้แซ่บมาก
หมี่เหลืองนะคะพี่น้องคะมีผู้ใดมักหมี่เหลืองบ่จ้ะ พลอยนี่มักหมี่เหลืองกับเส้นเล็กจ้ะกินก๋วยเตี๋ยว นั่นฮ้อนละกินง่ายเด้อค่ะพี่อันนี้
อืม อืม
<laughs> ฮ้อนละกินยากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืมแซ่บ
กากเจียว
อืม ขนาดโดนน้ำแล้วยังกรอบอ่ะพี่ดูกรอบมาก
อืม
มีพริกจีด้วยครับวันนี้กับกะปิ
อืม
แล้วเนื้อเปื่อยไหมพี่น้อง
อืมฮ้อน เส้นเหลือง หมี่เหลือง
เนี่ยบันเทอร์เอิญสีเหลืองป่ะ
<laughs> แม่น
แต่ก็เข้าใจนะเพราะมันไม่มีสีอื่นอีกแล้ว
อืม
เส้นอื่นก็เป็นสีขาว
มันบ่คือกันบ่เป็นหยังคือต้องเอิ้นว่าหมี่อันหนึ่งคือเอิ้นว่าเส้น
จริงๆแล้วมันเรียกว่าบะหมี่อันเนี้ย
เหรอ
มันภาษากลางนะ อืม
อืม
แต่หมี่เหลืองก็เข้าใจเหมือนกัน แต่ความจริงก็คือบะหมี่เส้นบะหมี่ เป็นสิ่งที่ลวกยากที่สุดเลยพี่น้องลวกจังใดให้มันเหนียวให้มันแซ่บนะครับ
บอกเลยค่ะ
<laughs> อันนี้ผมไปถามไอ้คนขายก๋วยเตี๋ยวแม่เพิ่นว่าให้ ลวกน้ำร้อนก่อนแล้วเอามาใส่น้ำเย็น แล้วก็เอาไปลวกน้ำร้อนอีกทีนึง แล้วก็เอามาคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียว มันจะเส้นมันจะเหนียวนุ่ม
อืม
ไม่ติดกันนะครับ
จะกินง่าย
ใช่เพราะบางคนลวกแล้วมันจะเป็นแป้งๆนะ
อืม แม่นอยู่ดอกบางเทื่อมันลวกแล้วมันก็มีกลิ่นแป้งเนาะ
อืม นั่นคือลวกไม่ดี อืม เจ้าแม่พริกทำไมไม่กินพริกวะเนี่ย
แล้วแซ่บเนื้อตุ๋น
อืม
อืม เนื้อตุ๋นจ้ะพี่น้องคะ เด้งๆเลยจ้ะ ร้อนๆ อืม พายุมาอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ฝนตกอีกแล้ว
พายุอิหยัง หืม สั่งเด้ได้เป่าจ้ะพี่น้องค่ะ
ก็แซ่บนะ คอยมากินร้อนๆเลย
ร้อน หอนแน่แต่ เอาพริกคือแซ่บ
แซ่บเคยจีไม่ยังดีอืม
เกือบ
ไว้
เสียงตรงกันนะคะพี่น้องค่ะ เสียงมันตรงกัน ว่าแซ่บเราก็เทลงไปเลย อืม
เธอมากินเส้นเล็กกับเส้นมีเหลืองปะ
มา
อืม
เธอเดี๋ยว
บ่มีข่อยมักทุกเส้นแล้วกันอืมแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ข่อยแต่ส่วนหลายข่อยสิสั่งรวม
เดี๋ยว แน่นี่เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวอันเป็นแต่เพิ่นบ่อยากเฮ็ดให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
สั่งรวม ทำไมอ่ะ
สั่งรวมทุกเส้น
แต่มีเหลืองเนี่ยมันมาเป็นก้อนเขาจะไม่ให้ค่อยเขาจะไม่ค่อยสั่ง
อืม
เพราะว่าเกรงใจอยู่
อืม
แต่เส้นอื่นมันมาเป็นแบบว่ามันแยกได้ไง
อืม
วุ้นเส้นเส้นเล็กบะเส้นเล็กแล้วก็เส้นหมี่อย่างเงี้ย แต่เป็นคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวเป็นเนาะ โตมากับก๋วยเตี๋ยวเลย
เส้นเด็กเส้นเนาะ
<coughs> กินง่ายนะพี่น้อง
อืม
ยามหิวก็แวะข้างทาง
หาซื้อง่าย
แม่น แซ่บพร้อมประเด็น
อืมควร
เจ้ามาเทของค่อยลงค่อยจะ
หืม
จิ้มเนี่ยโอ้จิ้มได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฉันเทอะไรอ๋อ
ค่อยกำลังจะด่าเจ้า
เหรอ เธอกินให้หมดเลยหมดปุกไปเลย อืมเนี่ยแต่ค่ะพี่น้องค่ะ
นี่แหละของแท้
เนื้อตุ๋น หลายฮะ อืม ห่อนห่อน
ครับ
อืม แซ่บอีหลี เฮ้ยเนื้อตุ๋นไหมคะพี่น้องคะ อุ้ย
เจ้านี่
อืม ตะกี้พ่อมามักกินผักแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เพราะว่า
อ๋อก็ไม่ชอบ
ตอนเด็กหรือว่าตอนเป็น
ตอนนี้แหละไม่ชอบกินผักแต่ว่า พอได้มาเห็นคลิปแล้ว เวลาไปกินเขาที่ไซกินผักนั่นตลอดค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนยังไม่เปิดใจกินอืม
อืมบ่ค่อยกิน
อืม
อืม อืมเบิ่ง อันนี้กากเจียว
ครับ อืมทำไมครับ
แช่น้ำตรงมาโดน
แล้ว
ยังกรอบเหมือนเดิม
อืม เออจริง
อืม อืม
หลายคนน่ะมักกินไอ้สิกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้าน
เพราะไม่ได้ล้างถ้วย
ไม่รู้ทำไม
อืม
เห็นแกบอกว่าอะไรวะแม่ตัวบอกว่ามันมันจะเส้นมันจะอร่อยกว่านะอืม
อืม
แต่ข่อยนี่มักซื้อมากินอยู่บ้าน
อืม
มาข่อยมักเบิ่งกินกับไปแล้วก็เบิ่งหนังไป
อืม แต่ว่าเธอไม่ได้ห่วงเรื่องรสชาติ เธอ ห่วงเรื่องเพลิดเพลินหรือเปล่า
อืมแต่รสชาติข่อยว่ามันก็คือเขาเอามาอุ่นไง
อืม เหรอ
อืม เส้นเล็กอย่างเงี้ย ก็ซื้อกลับบ้านใช่ไหมเส้นมันจะติดกันใช่ไหมมันก้อนๆเออแล้วก็มาอุ่นนิดหน่อย
อืม อืมอืม อืม เนื้อตุ๋นแบบดีนะ
ดี
นุ่มเด้ง อืมค่อยมาผักอันนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยว พ่อได้คนดัสลัดลงจ้ะ แต่ว่าถั่วงอกนี่พ่อมักแบบลวกก่อน
อืมไม่มาสด
อืม อืม ถาดใหญ่เหมือนเดิม ผักมา อืม
อะไรครับ
ผักก็มันแบบ ผักลวก
เปิดใจกินบ้าง
อืม เอาเธอบ่เคยกินผักกับอันนี้บ่
อืม ไม่ได้โหระพา ถั่วงอก
อืม
ผักบุ้ง อืม
อืม
รสชาติเหมือนสลัดเลยอ่ะ
อืม ก็มันคือสลัด อืม เนื้อตุ๋นแบบ
แบบ
เปื่อยแห้งจ้ะพี่น้องค่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อก็แซ่บลูกชิ้นปลาก็แซ่บจ้ะ
ไหนปลา
ไม่มี
ตำเป่าตำดุงนะเจ้า ระหว่าง ก๋วยเตี๋ยวปลา
ก๋วยเตี๋ยวอันนี้
ไม่ไม่ไม่ฟังอะไรกันเลยป่ะ
ไม่
เออ เอาก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเรือ
อันนี้
อันนี้
คือ คือเขาแยกไม่ออกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือกับอันนี้มันแตกต่างกันยังไง
เหมือนกันก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกคล้ายๆกัน
อืม อืม
แต่ชอบอันนี้สุดแล้ว
ใช่
อืม พี่น้องนะครับว่าอันไหนแซ่บกว่ากันครับ ก๋วยเตี๋ยวปลา ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหรือว่าก๋วยเตี๋ยว น้ำตก โอ้หมดอีหลี
แบบ บ่ค่ะ อืมเอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูมากกินบ่สุภาพพ่อกับแม่ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ